โอ้ย
เป็นไรของมึงวะ
เปล่า จับอะไรไม่ได้เลยวะ
เฮ้ย พี่นุกแพงโทรมาแล้วครับ
จริงเหรอครับ
ว่าไงบ้างครับ
พี่จ๊อบแกเดินเข้าไปในบ้านร้างครับ
ฮะ บ้านร้าง
เขาบอกว่าพอพี่นกแพงกับทีมงานเข้าไป แกก็นั่งมาอยู่กลางบ้านครับเรียกยังไงก็ไม่ตอบ อาจารย์ช่วยเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
แล้วทำไมไม่พาออกมาล่ะครับพาไปรักษาน่าจะง่ายกว่านะ
เฮ้ย จู่ๆพี่จ๊อบแกก็กรี๊ดใหญ่เลยครับอาจารย์ เขาสู้แรงพี่จ๊อบกันไม่ได้เลยครับ พอจะอุ้มออกมาจู่ๆตัวแกก็หนักขึ้นนะครับ
แล้วคุณเพิงอยู่ด้วยไหมครับ
คุณเพิงกับทีมงานไปรับหมออยู่หน้าหมู่บ้านครับ คงจะกำลังตามไปครับ
บอกให้คุณเพิงรีบออกมาด่วนเลยครับ แล้วบ้านร้างกันที่ไหนครับ
นี่ครับอาจารย์
เกิดอะไรขึ้นพี่ ที่นี่มีผีเหรอ
มาเร็ว
ไอ้นโม มึงช่วยเลิกทำหน้าตื่นเต้นแบบนั้นได้ปะ
โอ้ยน้องวินเพื่อนรัก กูกำลังจะได้เห็นปรากฏการณ์ผีเข้าเลยนะเว้ย เกิดมาทั้งชีวิตกูยังไม่เคยเห็นเลย
มึงจะบ้าเหรอ โต้ง กูถามมึงจริงๆเหอะ มึงคิดจะทำอะไรวะ
ทำอะไรพี่
เรื่องคุณตุลอะ
ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ถึงกูไม่ได้กลิ่นมึงแต่กูรู้นะเว้ย
ถึงกันแล้วนะครับ
แล้ว คุณจ๊อบไปไหนครับ
อยู่ชั้น2ครับ อยู่กับพวกพี่นกแพง
ครับ
ทำไมวะไอ้วิน
บ้านหลังนี้มีการฆาตกรรม
เราไม่มีคุณใส่ปะวะ
ไม่แน่ใจเลยว่ะ
งั้นเรากลับกันไหมพี่
ได้อยู่ ทีมงานเราเยอะ เวลาคนเยอะๆไอ้พวกสิ่งลี้ลับไม่กล้าทำอะไรเราหรอก ไอ้นโม สร้อยหลวงตา
นี่พร้อมละ ให้กูคล้องคอคุณจ๊อบเลยใช่ไหม
อืม ไป ชั้นสอง
ไป
ไอ้โม น่ากลัวว่ะ
กูว่าขนลุกหมดแล้วเนี่ย โต้งมึงตามมาปะเนี่ย
มาพี่
ดูรูปดิ อย่างหลอนอะ
ห้องนี้ปะวะ
ลองเปิดดูดิ
ไม่ได้ว่ะ ห้องนี้ปะวะ ไม่เห็นมีใครเลยวะ
นั่นดิ มึงลองถามคุณเปิ้ลดิ
เออ
ห้องไหนก็ไม่เห็นเลยว่ะ
คุณเปิ้ลไม่เห็นตามมาเลยวะไอ้วิน
นั่นดิ แกหายไปไหนวะ
เอ้า
นโม ไอ้โต้ง เฮ้ย เฮ้ย เปิดดิวะไอ้โต้ง ไอ้โต้ง เปิดให้กูดิ นโม
ความหม่นเศร้า โกรธแค้น ขุ่นเคืองและเสียใจ
เฮ้ยปล่อยด้วย ปล่อยกูออกไป ไม่งั้นกูจะแช่งมึงนโม
มึงเชื่อเรื่องผีปะ
คุณหลอกทั้งผม หลอกทั้งวิน คุณต้องการอะไรอ่ะ
ให้ผมพูดยังไงสุดท้ายพี่ก็ไม่รักผมอยู่ดี
มึงพร้อมแล้วหรือยัง
กูพร้อมแล้วเว้ย
เฮ้ยพี่วินทำอะไรอ่ะ
อาจารย์
พี่จะเอาชีวิตวิน
ไม่ว่าจะเป็นคนหรืออะไรก็ตามอะวิชาอาคมน่าจะเอาเรื่องอยู่
มันเป็นคนเหรอครับ
สมมุติว่าพรุ่งนี้ผมตาย ผมยังไม่เคยจูบใครเลยนะครับ
โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต จะหลีกเลี่ยงมันคงไม่มีสิ้น พยายามสักแค่ไหน ก็หนีมันไปไม่ได้ ต้องยอมเข้าใจว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่เคยคิดว่ารักแท้จะได้เจอ ไม่เคยคิดว่ารักแท้จะเป็นเธอ